เมื่อครั้งที่พระอุโบสถ พระวิหาร และกุฏิเสนาสนะ วัดราชบูรณะราชวรวิหาร ได้รับความเสียหายจากการระเบิดในช่วงสงคราม คณะสังฆมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้มีมติให้ยุบวัด จึงมีการอัญเชิญพระพุทธรูปที่พระระเบียงจำนวน 162 องค์ ไปประดิษฐานที่วัดตามหัวเมือง หลังสงครามสงบจึงมีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดอีกครั้ง โดยให้ศาสตราจารย์หลวงวิสารศิลปกรรม เชื้อปัทมจินดาเป็นผู้ออกแบบ ในวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2503 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินทรงยกช่อฟ้า และเททองหล่อพระประธาน ที่อยู่ในพระอุโบสถของวัดราชบูรณะราชวรวิหารในปัจจุบัน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย
ช่วงหน้าไปดูคลิปเช้านะคะ พนักงานเทศกิจสำนักงานเขตดุสิตค่ะ ถูกรวบแบบคาหนังคาเขาหลังถูกร้องเรียน เรียกรับเงินจากผู้ประกอบการอ้างเป็นค่าดูแลเดือนละ 3,000 บาทนะคะ สักครู่กลับมาติดตามในคอลัมน์หมายเลข7พร้อมสเก็ตข่าวค่ะ